หนึ่งในสิ่งที่หลายคนเศร้ามากครับคุณผู้ชมหลังจากที่ Roblox ทำการประกาศนะครับ แล้วก็ มีการเอาเพลงติดลิขสิทธิ์หลายเพลงออกไปเนี่ยรวมถึงการล้างบางเพลงหลายเพลงครับกลายเป็น private หนึ่งในเพลงที่หลายคนครับน่าจะเศร้ามากที่สุดครับแล้วก็โดนเอาออกไปคือเพลงอย่าง Raining Taco คือถ้าใครไม่ทราบนะครับ Raining Taco มันคือเพลงครับที่เรียกได้ว่าอยู่คู่กับ Roblox มาเป็นปีแล้วคุณผู้ชม คือถ้าใครไม่เคยได้ยินเพลงนี้เนี่ยคือคุณเรียกได้ว่าไม่ใช่สาวก Roblox ตัวจริงนะครับ เพราะว่าไอ้เพลงเนี้ยแม่งดังมาก และแม่งแทบจะมีทุกเกมคุณผู้ชม คือมีหมดเลยอะ ส่วนใหญ่จะมีเยอะมาก ถ้าใครที่ไม่เคยได้ยินนะครับ ไปหาฟังได้นะครับทางด้านของช่องอย่าง Perry Grip ซึ่งเรียกครับว่าวันนี้เนี่ยคือ ไม่ได้มาพูดแค่ว่าเพลงนี้มันหายไปเฉยนะครับ เพราะว่ามันมีประเด็นขึ้นมาครับ เมื่อเจ้าของเพลงครับอย่าง Perry Grip เนี่ยครับที่ออกมาพูดถึงเรื่องของการที่ Roblox เนี่ยครับเอาเพลงตัวเองออก ทำไมถึงเอามาบ่น เพราะว่าเขาครับ โดนกล่าวหาว่าเป็นคนที่มีส่วนในการที่เอาเพลงนี้ออกครับจากด้านของตัว Roblox นะครับ แต่ว่าทาง Perry Grip เนี่ยออกมาตอบโต้ครับว่าเขาเนี่ย ไม่ได้เอาออก และมีการเขียนเพิ่มเลยครับว่าทำยังไงให้เพลงนี้กลับมาได้ โอ้โห คือถามว่าเป็นข่าวดีไหมข่าวดีนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยคือชอบเพลง Raining Taco มาก คือพูดง่ายๆครับ ชาว Roblox ส่วนใหญ่เป็นคนที่ติดอะไรกับแบบ พวกอดีตอะหรือชอบอะไรที่มันแบบคลาสสิก คุณจะเห็นได้บ่อยมากว่าทำไมตอนที่มันมีตัวละครแบบ R โทมาแบบ R15 มาตัวแบบ boy girl มาเนี่ยทำไมบางคนถึงใช้ตัวเหลี่ยมหมดเลย ก็เพราะว่าส่วนใหญ่ครับเขาชอบแบบคลาสสิกกันมาก หรือ obby ครับก็เป็น R6 เงี้ยคุณผู้ชม รวมถึงเพลงอย่าง Raining Taco ที่ก็เป็นเพลงคลาสสิกหลายคนก็อยากได้อะคุณผู้ชม ไม่ให้หายไป ซึ่งนะครับว่าทางด้านของ Perry Grip เนี่ยคือแกไม่ได้แบบห่วงเพลงนะครับ แกแบบอยากให้เพลงเนี้ยกลับมาได้ฟังเหมือนเดิมด้วยซ้ำเอาจริงๆอะ เลยมีการคอมเมนต์แบบนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยคือก็อยากให้เพลงนี้กลับมา แต่ก็ไม่ทราบว่าเจ้าของเพลงนะครับเขาจะโอเคไหม ซึ่งพูดง่ายๆครับว่าแกโอเคนะครับที่จะให้เพลงกลับมา คือไม่ทราบว่าคนที่ลงเพลงนี้คือใครนะครับ แต่เชื่อว่าน่าจะไม่ใช่ Perry Grip ตัวจริง น่าเป็นนางของ FC หรือไม่ก็คนที่ เอาเพลงนี้ไปใส่ผสมมากกว่า แต่เท่าที่ดูเพลงนี้ก็ดังมากจริงนะ เพราะว่าเปิดทุกเกมอะครับ เป็นเพลงคลาสสิกที่ได้ยินทุกเกมจริง ซึ่งจากที่โพสต์ที่ผ่านไปครับ วันต่อมาครับทางด้านของ Perry Grip เนี่ยออกมาคอมเมนต์นะครับ แล้วก็บอกว่าตอนนี้ การติดต่ออยู่ในการที่เอาเพลง Raining Taco ครับกลับมาในหน้า Roblox ซึ่งมั่นใจครับว่ามันเกิดขึ้นแน่นอน เป็นข่าวดีสั้นๆครับที่ก็ได้ว่าหลายคนที่เป็นแฟนคลับของเพลง Raining Taco เนี่ย น่าจะยิ้มปริ่มกันหน่อยหนึ่ง คือถามว่ามันมีหลายเพลงไหมที่เป็นเพลงคลาสสิกกับ Roblox โดนออก ก็มีเยอะนะครับ แต่ Raining Taco เนี่ย น่าจะเป็นเพลงที่ดังที่สุดในบรรดาเพลงทั้งหมด นะ ถามว่ามีโอกาสไหมที่ศิลปินคนอื่นเนี่ยที่เป็นเจ้าของเพลงต่างๆเนี่ยจะมาขอนะครับให้เพลงตัวเองเนี่ยกลับมาอยู่ในหน้า Roblox อันนี้ก็น่าจะยากครับเพราะหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบแต่ว่าทางด้านของ Perry Gift เนี่ยคือแกทราบเพราะว่าเพลงแกดังครับคุณผู้ชม แกดังมาจากแพลตฟอร์มที่มาก่อนไงแล้วแกก็ มาแบบว่าเฮ้ยทราบว่าเฮ้ยเพลงโดนลบทิ้ง ไม่ได้ต้องเอากลับมาอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งถ้า Perry Gift เนี่ยแกทำได้นะครับแกจะเป็นคนแรกครับที่สามารถเอาเพลงตัวเองนะครับ มาใส่ใน Roblox ได้เป็นศิลปินคนแรกหลังจากที่มีการเรียกว่าเป็นการเคลียร์นะเพลงทั้งหมดเอง ต้องรอดูครับว่าจะเป็นงั้นจริงหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเป็นจริงขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเป็นศิลปินคนแรกกันนะครับที่ได้เพลงมาใส่ใน Roblox ถ้ามันนับ Monster Cat นะครับ Monster Cat นี่มันเป็นถือว่าเป็นอะไรอะเป็นกลุ่มอะคุณผู้ชม เป็นกลุ่มของ EDM แล้วก็ศิลปิน EDM รวมกันแล้วก็ Monster Cat เนี่ยแกมีลิขสิทธิ์ของเพลงครับเอามาใส่ครับขายเองนะครับแจกเองคุณผู้ชมแต่ Perry Gift เนี่ยคือแกเป็นศิลปินเดี่ยว ซึ่งมันจะไม่เหมือนกันคุณผู้ชม ซึ่งถ้าแกทำได้จริงเนี่ยคือโอกาสที่ เพลงอื่นครับจากศิลปินคนอื่นมาเนี่ยก็มันก็มีนะคุณผู้ชมมันมีแน่นอน นะต้องดูครับว่า จะมาไหมนะคุณผู้ชมแต่เชื่อว่ามาครับเพราะว่า Perry Gift เนี่ยยืนยันมาแล้วว่าเพลงครับกลับมาแน่นอนนะงานนี้คุณผู้ชม มาติดตามครับ สำหรับทีนี้นะครับผมขอนะครับจบคลิปนี้ก่อนนะคุณผู้ชมใครชื่นชอบคลิปนี้ครับมีกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ